ใช่ไงกูถึงเรื่องที่จะเข้ามาบอกไงไม่งั้นกูก็
จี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 ไอจีจีมันมาแล้วเพื่อน ไอจีเปลี่ยนชุดมาเปลี่ยนชุดมาก่อนไฟหนึ่งเร็ว
ควยวะ บอกเลยมึงถามไม่มาควยวะ
ไอ้อย่าถอยพยายามจะถอยนะเว้ย
มาควยอะไรเฮียขยะ
มา
เฮียขยะ
เอาดิต้นหลุดอ่ะตีแปดอ่ะตีแปดอ่ะ
แอคควยไว้เฮีย กูแดกข้าวอยู่ไอ้หน้าเฮียควย
คุณพิงเขามาแล้ว
จะร้องทำเฮียอะไรเยอะไอ้ควายกระจอก
ถูกปากดิเฮียหน้าเน่า
ดีๆนะมึงเพื่อนดีๆนะ
ถูกปากดิขยะโนเนมไปไปกระเตนไป
กันหน่อยกันหน่อยชุบอยู่พี่ชุบอยู่กันหน่อย
มาเล่นขวามาเล่นขวาเนาะ
ไม่อยู่ชุบไม่อยู่พี่
ไอ้เฮียจุงตีกูตาย
ไม่ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
เก็บตัวชุบเขาดิมึงลงมาเก็บตัวชุบเขาดิ มึงลงมาเก็บตัวชุบเขาเขาตายเยอะ
อย่าหนัวเยอะอย่าหนัวเยอะเขาตายเยอะเล่นช้าๆเล่นช้า
ไอ้เหี้ยกูหน่อยตัวนึง
ไม่ตายนะไม่ตายไม่ต้องชุบไม่ตาย
ชุบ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 
ชุบเพื่อนด้วยเลเกอร์ชุบเพื่อนด้วยมันไม่มีเฮียอะไรหรอกไอ้สัตว์
ตาย
ตาย
ฮัลโหลต่อชุบอยู่ตรงไหน
เฮีย
ไอ้สัตว์อยู่
กูอะไรแกจะจอก
อยู่ ผิดผิดพี่หัวฟ้าลงรถ
โอ้ยยูวิ
ข้างนอกเขาไม่ได้ข้างในเขาไม่ได้ลงรถข้างนอกเขาไม่ได้ลงรถ
เกิดพี่สองเกิด
เฮีย ชุบเพื่อนอีกกูชุบนะ
กูกำลังกินข้าวเลย
ชุบพี่จิกูชุบพี่จิ
มาตอน
ตะเบิร์ลุม
เล่นไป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 
ช่วยตะเบิร์คนนึงสวยชุบเพื่อนให้หมดชุบเพื่อนให้หมดชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน
ชุบพี่จีแล้วชุบพี่จีแล้วชุบพี่อาจารย์ชุบพี่
ไป ก่อนมันมีแต่ควายมีแต่ควายเฮีย
กูบอกให้ได้ไอ้เหี้ยมันอุ้มไม่ไหวหรอกเพราะว่า คนควายสั่ง
ตายตายตาย
ไป
มวยอะไรกากไอ้เหี้ย
ชุปเปอร์ชุปเปอร์ชุปเปอร์
เฮ้ยเอามีดลุมเอามีดลุมเอามีดลุม
ไอ้เหี้ยไหวเปล่าวะ
รีบปิดรีบปิดเอามีดลุมเร็ว
ก่อนชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยเพื่อนตายนานแล้ว
ชุบเปอร์ยัง
ชุบแล้วชุบแล้ว
ตายตายตาย
ไอ้เหี้ยริ้วล้อทำอะไรไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่แกไอ้ควยกระจอกเหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคอมไปควาย
เหี้ย
ฮัลโหลมึงเตรียมห่อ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 
เตรียมศพเตรียมศพเตรียมห่อดิ
ตายอีกรอบอีกเหี้ย
เอาให้หมดก่อน
มึงห่อเลยตำรวจเลยมา
เอาให้หมดก่อนเอาให้หมดก่อนเอาให้หมดก่อน
เดี๋ยวชุบเองชุบเอง
ไปให้หมดเหี้ยไอ้มาจะเอาศพไหนลงรถดิไหนลงรถ
เร็ว
ไม่ได้เก่งไอ้เหี้ย
บารมีบ้านมึงไอ้บ้าชิบหาย
หยุดบ้าพอ
พอ
แล้ว
มึง
จำเลยจำ
เลยไม่มีเหี้ยอะไรหรอกหมัดตัวไหนมึงห่อแม่งเลย
ห่อตอน3 นาที
ชุบกันเนี่ยพี่นิวชุบยัง
เพื่อนหน่อยดิเพื่อนหน่อย
ดิวดิห่อเดียวออกไหนก็ได้
ห่อเลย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 
ถอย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 
บอกกูดิเหี้ยขยะ
เด้ง
เอ้ย ใครไม่บอกว่าถูกไหมวะ
เอาไปเป็นไรโอเค เอาไปทิ้งเอาไปทิ้งถุงนี้เอาไปทิ้งเลยไม่ต้องไปชุบใหม่
ถอยถอยถอย
อย่าเพิ่งชุบนะอย่าเพิ่งชุบนะอย่าเพิ่งชุบนะรอเพื่อนออกก่อนนะอย่าเพิ่งชุบนะ
ช่วยไปดิวหน่อยช่วยไปดิวหน่อย
ห่อดิเหี้ยขยะควยปล่อยกูนอนลำควยเลยเหี้ย
ให้ใคร ใคร
ไปทับไปก่อน
ใครห่อดำมา
ไปทับไปเลย
ห่อดิขยะ
ห่อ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 
เออมันจะแอคทำไมวะมัวแต่โม้แอค
ใครห่อเหลือบ้างอ่ะ
ไอ้เหี้ยเออ ห่อขี้เถอะ
ตุยกุยหาย
ตำรวจเท่านี้เล่นที่บ้านดีที่สุดนะเล่นที่แถวบ้านอ่ะแถวบ้านเราอ่ะ
ตำรวจเท่าไหร่วะเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยตำรวจ11เอ้ยตำรวจ10ไอ้สัตว์
เออตำรวจมันบุกบ้านอินเวดอยู่เนี่ย